ไม่เดี๋ยวต้องบอกก่อนเลยว่าแล้วในเมื่อคุณบอกว่าคุณไม่ได้เป็นคนเอาแล้วคุณมาทำไมทำไมคุณไม่ให้พี่คุณที่เขาขโมยมา
เขาติดเตียงมาไม่ได้ครับ
วันนี้คนที่ขโมยคืออาม่าใช่ไหมครับเดี๋ยว
ใช่ครับ
อุ้ยเก่งมากอะรู้ได้
อากงไปตามอาม่ามา
โอเค
อากงเดินไปตามอาม่ามาอาม่ารออยู่ข้างล่างสตูดิ
จำชื่อเรื่องได้เวอร์
อยากมาเลยเข้ามาเลย
โอ ไปตามมาเลยครับ
รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาเลย
มาเลยมาเลย
ไปตามอาม่ามา
รอดูเลยมึง
อ๋ออยากเอามาสิเอามาสิ
โอเค อ่ะ เดี๋ยวตอนนี้เริ่มสับสนแล้วคือฝาแฝด
เอามาสิ
คือเมื่อกี้เป็นอากงเป็นแค่ฝาแฝดแต่ตัวคู่กรณีคืออาม่านี่มาแล้วครับ
3 คน อากง มาอ้าวมาแล้ว
ว่าไงพวกมึง
มาแล้ว
เชิญนั่งอ๋ออาม่าใจเย็นครับนั่งก่อนอาม่า
อันนี้แกล้งปะคะ หรือ
กูไม่ได้ขโมยมึงโกหกวะ
อาม่าใจเย็นอย่าไปว่าเขา
อาม่า
ไอ้ตุ๊ด
ฮะ
อุ้ยอย่าไปเรียกเขาตุ๊ดแบบนั้นเรียกเขาว่า
ด่ากราดมากใครตูดคะ
กู
<laughs>
สรุปแล้วคือไปขโมยเสื้อผ้ากับขโมยหัวใจของ เขาเปล่า
เคลียร์เรื่องแย่งผู้ชายดีกว่า
เรื่องผู้ชายอ่ะเขาหามาเอง
สรุปบุญรอดผัวเขาเนี่ยเป็นชู้กับอาม่านี่จริงใช่ไหม
ก็ไม่เจอชู้หรอกนะครั้งสองครั้งนั่นเอง
Open relationship หรอ
เขาบอกว่าอาม่าเสียว
แล้วเขานินทาน้องข้าวให้อาม่าฟังหรือเปล่า
อาม่าพูดได้ไหมล่ะ
<laughs>